เขียนบทกลอนผู้ใช้นางลาสุ
สอง หนึ่ง
ดังอีกหน่อยครับดังอีกหน่อยครับดังอีกหน่อยครับ
เพื่อเป็นพุทธบูชาเสียงดังกังวาน
อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวนเงิน สองแสน บาท จังหวัดอุตรดิตถ์โดยสำนักงานวัฒนธรรมร่วมกับชุมชนบ้านพระฝางพระฝาง ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมบ้านพระฝางตำบลผาจุกอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันนี้
แทนวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านกำนันไพฑูรย์ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้าน ท่านนายกสมชัย ท่าน ศิวัฒน์ฟูบินท่านนายอำเภอเมือง
และธูปอันหอมหวนหอมมาลาขจร เอ้ย
ขออนุญาตยินดีต้อนรับท่านรองปิยะปัญญานะคะท่านเดินทางมาถึงจริงๆท่านถึง นะคะมาอยู่ด้วยกัน ในหลายๆวันนะผู้ช่วย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปพร้อมๆลงทะเบียนนะคะที่เต็นท์แรกเลย ชุดสีฟ้าของคุณอาบังออนวัฒนธรรม อยู่ที่นั่นเหมือนกัน ขนมดอกรำดวนพารีนะคะคนนี้ก็เก่งค่ะทำขนมไทยของบ้านเรา น้องปิ๊บอยู่ไหนคะวันนี้เสื้อเหลืองนะคะกำลังถ่ายเป็นชุมชนท่องเที่ยวไทยให้ ท่านรองฟังด้วยนะคะตอนนี้ท่านกำลังเยี่ยมชมบูธต่างไม่ว่าจะเป็น เสื้อมีแกงขี้เหล็กนะคะ หอมมากด้วยเชิญผู้ว่าชิมเลย เชิญท่านลองชิมเลยฟักทองแทนไทย อะไร เล็กมันจริงมันไม่คะท่านรอง เห็นไหมพอร้องเพลงปุ๊บท่านรองต้องต้องทานฟักทอง ดูซิว่าจะมันไทยแก่งฝางนะคะ ต้องหยดยาแก้
แทนวัฒนธรรม จังหวัดก็จะเห็นที่มาที่ไปของ โครงการ ที่จะส่งเสริม